สถานการณ์การสู้รบข้ามพรมแดนระหว่างกองทัพของอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนที่ถูกยกระดับมากยิ่งขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้เกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดค่ะและล่าสุดกองทัพอิสราเอลสั่งเคลื่อนพลรถถังไปประจำการยังพื้นที่ตอนเหนือของอิสราเอลที่ติดกับตอนใต้ของเลบานอนเพื่อเตรียมความพร้อมในการปกป้องประชาชนและพร้อมในการบุกภาคพื้นดินเข้าไปยังเลบานอนซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นและนี่คือภาพของรถถังอิสราเอลค่ะที่ถูกเคลื่อนย้ายไปประจำการทั่วภาคเหนือของประเทศในวันนี้ 26 กันยายนโฆษกตำรวจอิสราเอลแถลงว่ากองกำลังฝ่ายความมั่นคงรวมทั้งตำรวจเฝ้าระวังขั้นสูงในพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือพลเรือนที่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนท่ามกลางการปฏิเสธข้อเรียกร้องของสหรัฐและพันธมิตรที่ต้องการให้อิสราเอลและฮิซบอลเลาะห์ทำข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราวทันที 21 วันผู้บัญชาการกองทัพอิสราเอลเปิดเผยว่าการโจมตีทางอากาศในเลบานอนจะเกิดขึ้นต่อเนื่องเพื่อทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์และเตรียมการความเป็นไปได้ในการส่งทหารอิสราเอลบุกเข้าไปยังภาคพื้นดิน ซึ่งวันนี้เข้าสู่วันที่ 4 แล้วค่ะสำหรับการสู้รบกันอย่างรุนแรงระหว่างอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์ตลอดทั้งวันจะเห็นภาพของระเบิดและกลุ่มควันในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในเมืองไทร์ของเลบานอนซึ่งอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศอย่างรุนแรงหลังอิสราเอลได้ประกาศขยายพื้นที่การโจมตีทางอากาศในเลบานอนเพื่อเล็งเป้าหมายไปที่ผู้นำฮิซบอลเลาะห์แต่ไม่มีรายงานความสูญเสียออกมานอกจากนี้ก็จะเห็นกลุ่มควันหนาทึบลอยอยู่เหนือกรุงเบรุตในวันนี้พร้อมกับเสียงระเบิดขนาดใหญ่ในบริเวณเขตชานเมืองทางตอนใต้ของเมืองหลวงเลบานอนกองทัพอิสราเอลได้ระบุว่าพวกเขากำลังปฏิบัติการโจมตีทางอากาศอย่างแม่นยำเข้าใส่กรุงเบรุตซึ่งอิสราเอลเปิดเผยว่าเป็นการพุ่งเป้าไปที่ผู้นำอาวุโสของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ นอกจากนี้กองทัพอิสราเอลค่ะยังเผยแพร่ภาพการโจมตีทางอากาศถล่มโครงสร้างพื้นฐานของฮิซบอลเลาะห์รวมทั้งคลังแสงที่เก็บอาวุธและฐานยิงจรวดซึ่งการโจมตีในช่วงคืนที่ผ่านมาเป็นการโจมตีเป้าหมายมากกว่า 75 จุดของฮิซบอลเลาะห์ทั่วดินแดนของเลบานอนรวมทั้งที่เมืองเบกาใกล้พรมแดนของซีเรียและเมืองขนาดเล็กอีกหลายเมืองทางตอนใต้ของเลบานอน ขณะที่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์รายงานความคืบหน้าหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้ยิงจรวดโจมตีเป้าหมายนั่นก็คือสำนักงานใหญ่ของสำนักข่าวกรองมอสซาดใกล้กับกรุงเทลอาวีฟของอิสราเอลโดยบอกว่าเป็นการตอบโต้เนื่องจากอิสราเอลสังหารผู้นำฮิซบอลเลาะห์ไปหลายคนและวันนี้ยังได้โจมตีอิสราเอลอย่างต่อเนื่องแต่กองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF เปิดเผยว่าสามารถสกัดขีปนาวุธได้จำนวนหลายลูกที่ถูกยิงเข้ามาเหนือน่านฟ้าของเมืองเคียชโมนาทางตะวันออกเฉียงเหนือของอิสราเอล กองทัพอิสราเอลย้ำว่าจะรักษาความสงบบริเวณชายแดนตอนเหนือที่ติดอยู่กับเลบานอนเป็นอันดับต้นๆ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนราว 70,000 คนที่ต้องพลัดถิ่น สามารถเดินทางกลับเข้าบ้านได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ค่ะทางรัฐมนตรีมหาดไทยของเลบานอน บาซามอลาวีรายงานว่ามีคลื่นมหาชนพลัดถิ่นจากทางตอนใต้ของเลบานอนมากกว่า 70,100 คนที่จำเป็นต้องอพยพและมีการจัดตั้งที่พักพิงชั่วคราว 533 จุดซึ่งหลายแห่งอยู่ตามโรงเรียนโดยบรรดาผู้นำท้องถิ่นจะเป็นผู้ดูแลศูนย์พักพิงเหล่านี้และจะดูแลผู้ที่มีโรคภัยเรื้อรังหรือผู้ที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษ กระทรวงสาธารณสุขของเลบานอนค่ะได้ออกรายงานระบุว่านับตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาที่อิสราเอลเริ่มการโจมตีทางอากาศเข้าใส่เลบานอนทำให้ขณะนี้มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นกว่า 600 คนและยังมีผู้บาดเจ็บอีกหลายพันคนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ